ไทยวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันของผีเสื้อหลากหลายชนิดหลากหลายสีสัน ซึ่งรวมตัวกันรวมกลุ่มกัน บินออกมาหากินตามลำธารในช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ค่ะ พากันไปที่บริเวณป่าต้นน้ำลำแชะนครราชสีมาค่ะ ในช่วงต้นฤดูฝนบริเวณผืนป่าต้นน้ำลำแชะภายในเขตจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่ 3 คลองน้ำมันตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำมูล ด้านบนสุดเริ่มมีปริมาณน้ำซับไหลลงสู่ด้านล่างมากขึ้นทำให้ลำธารของผืนป่าต้นน้ำเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ แต่ภาพที่สร้างความประทับใจ ให้กับผู้คนที่ไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะ ผู้คนที่พบเห็นก็คือฝูงผีเสื้อตามภาพเลยเห็นไหมมันมากันเยอะจริงๆนะ หลากหลายชนิดหลากหลายสีสันจำนวนมาก จับกลุ่มกันออกมาหากินตามริมลำธารค่ะ บินว่อนกันอยู่ในอากาศนะคะ ซึ่งจะไม่ให้เห็นแบบนี้ตลอดทั้งวันเลย สีสันที่สวยงามก็ตัดกับความเขียวชอุ่มของแมกไม้ที่อยู่บริเวณแนวลำธารเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็น่าอัศจรรย์ใจ เชื่อว่าใครที่ชอบท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติแบบนี้น่าจะถูกใจมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าผืนป่าแห่งนี้จะมีความสวยงามที่ซ่อนอยู่แต่มันติดเรื่องของกฎหมายในการกฎระเบียบในการเดินทางเข้าไปชมค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมชลประทาน กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางผ่านทั้งเขื่อนลำแชะ ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคอนบุรี และอุทยานแห่งชาติทับลาน จึงจะไปถึงที่หมาย ซึ่งต่อไปเขามีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้นะ ที่จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปชมได้อย่างถูกต้อง และก็เข้าไปได้ง่ายกว่าเดิม
อืม
ตอนนี้ใครที่เข้าไป
ก็
อย่างที่บอกว่าอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าต้องขออนุญาตถึง
ค่ะ
3 หน่วยงาน ในการที่จะเดินทางเข้าไปชม แต่อย่างที่บอกพอมันเข้าไปยากเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะยังอยู่ ความสวยงามที่เราได้เห็นแบบนี้
อืม
โอ้โห
ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะไปเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยเที่ยวยังไงก็ได้ที่จะให้คนรุ่นหลังของเราเขาได้เที่ยวต่อด้วยอย่าเที่ยวแค่สวยแค่วันนี้วันเดียววันอื่นมันไม่สวย
ใช่ค่ะ ใช่
ยังต้องช่วยกันดูแลรักษาให้สวยต่อไปกับธรรมชาติแบบนี้นะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาไปดูเรื่องของวิถีการเกษตรกับการสร้างรายได้
ค่ะ
จะมีอะไรให้ติดตามกันนั้นช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
สักครู่ค่ะ